โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Thebank เท็กซัสริก นะครับผมวันนี้ผมก็ได้เปิดนวัตกรรมใหม่ วันนี้ผมจะมาผมได้จัดคอมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นเกมฟรีไฟในคอมพิวเตอร์กันนะครับน้องๆ เดี๋ยวน้องๆก็ไปดูกันได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thebank เท็กซัสริก วันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์โชว์เกียนโชว์กากให้ดู วันนี้เพิ่งเล่นเป็นวันที่สอง ทุกคนว่าลงตรงไหนดี ผมว่าตรงกลางจะไม่ค่อยปลอดภัยละ งั้นผมลงตรงนี้ ปลอดภัยสุด ดูคนก่อนโอ้ไม่ลง โอ้โห เยอะเยอะเยอะ เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะ ถ้าเขาลงตรงนู้นเราก็ลงตรงนี้ดิฮ่า ไม่ค่อยปลอดภัยเลยตรงเนี้ย โอ้เจอปืนอยู่บ้านหลังนู้น โอ้โห มันมาฝั่งนู้น โอ้โห เอาลงบ้านที่ไม่มีปืนครับทุกคน ลองกันดู เออ มากระเป๋ามาก่อน สกินกระเป๋าหาย เราต้องไปหาเก็บ ฟาร์มปืน โอ้ตายแล้ว ไปไปไป โอ้โห มีแต่ปืนดีๆ ดีมากเลยครับทุกคน โอ้ดิ เหมือนรู้สึกก็เหมือนมีจะมีคนเก็บไปอ่ะ ไม่เหลือให้เลยเหรอครับ โอ้โห เหมือนได้ยินเสียงรถ บุกดงป่าดงเดี๋ยวไป มันมันเห็นว่ะ มันเห็นเรา เจ็บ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 แตก เจ็บแล้วแตก เจ็บแล้วแตก <laughs> ฟาร์มปืนดีกว่า ปลอดภัยไหมเนี่ย วิ่งเข้าไปอ่ะ ทุกคนอาจจะลายตาเหมือนผมนะครับผม ตอนนี้ผมคิวไปได้หนึ่งตัวเอง เอออยากได้ไอ้นี่ เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ ไม่ใช่เอานี่ออกมาก่อนเออแล้วกด G โอเคครับทุกคน ผมได้ละ เดี๋ยวใจเย็นมองก่อน ผมจะวิ่งขึ้นไปบนบ้านนั้นไปแล้วครับเขตแถวนี้ เราต้องสู้ต่อไป อย่าไปยอมมัน ขึ้นข้างบนดีกว่า โหเหลือยี่สิบตัวคิวได้ตัวเดียว เออแรกๆก็อย่างเงี้ยครับทุกคน เจอคนครับทุกคน หนี อุ้ยอุ้ยอุ้ยปั๊ม ปั๊มยา โอ้โหเข้าหัว แตก
เขาก็ได้ยิงยิงเข้าหัวพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วอะครับผมอ๋อพี่เพิ่งเล่นได้ประมาณสองวันเองครับเพิ่งฝึกครับผมเพื่อพี่เพิ่งซื้อคอมใหม่มาเดี๋ยวเรื่องอุปกรณ์เนสซอรี่ต่างๆเดี๋ยวพี่ถ่ายลงอีกคลิปหน้านะครับผมส่วนอีกคลิปนี้ ผมจะไปชวนลูกผมมาเล่นนะครับผมว่า อย่างน้อยมันก็ยังจะช่วยกันได้อยู่แต่ว่าถ้าเล่นใหม่ๆอย่างนี้ถ้าไปบุกเดี่ยวอย่างนี้ก็ตายครับ โดนเขายิงตายแน่นอนเดี๋ยววันเดี๋ยวผมขอเข้าเกมไปชวนลูกผมกันก่อนนะครับผมว่าตอนนี้ได้ออนหรือได้เข้าเกมเล่นกันอยู่หรือเปล่าไปไปกันดู
ไม่รู้ว่าตัวอะไร
มาแล้ว
ไปกันเลยลูก ไม่ ลืมกดเปิดเปิดไมค์อะครับ ผมก็ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวผมหาจุดลงที่เหมาะสม ถ้าลงตรงกลางว่าคนลงเยอะแน่ว่ะบิม
แม่
โอเคเอาก่อนแมปตรงนี้แหละโอเคตรงนี้เลย แมปลงไป เตรียมตัวกระโดด ไป ลงฝั่งนี้เบม ปืนเพียบมีลูกกระสุนไหมมีลูกกระสุนมาขอลูกกระสุนหน่อยครับ โอเค
เพียบ
ได้ปืนชาร์จได้ปืนชาร์จดูมาดีๆเบม
เพียบ
เฮ้ยเฮ้ยชาร์จอยู่ไหน
บินได้ไงเนี่ย
ฮะ มันยิงอยู่ไหนกันวะ
แตกตัวนึงแตก แตกตัวนึงแตกตัวนึง
อ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้ว เฮ้ยแม็กหมด เบมเบม เฮ้ยแม็กหมด เฮ้ยมันจะชุบเพื่อน อย่ามันชุบอย่ามันชุบ
มันแตกมันแตกมันแตก
อ่าเก็บของมันนี่แหละมันมีกี่ตัวสองตัวสามตัวนี่แหละ
ไม่ได้
ว้าว เปลี่ยนเป็นปืนจีนี่นี่เลย ฮ่า รู้จักเราซะแล้ว ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
แล้วกากขนาดไหนวะ
ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะ พ่อเนี่ยพ่อกระเป๋าสอง
ดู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 
เก็บให้
ดูกระเป๋าน้องบีมเท่เท่อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทางนี้
เขาจะ
แตกครับแตก
เขาจะให้มันที่กัน
ว้า ว้า
เอา ได้ด้วย
เอา เฮ้ยเออว่ะตัวชุบในคอมชุบยังไงวะ เฮ้ย G E V V บีมเจอแล้วบีม ปกติผมหาตัวชุบในคอมไม่เจอนะครับไป โอ้ย กูลืมปั๊มยา บีมบีมคุ้มคุ้มกันด้วยปั๊มยาก่อน ตอนนี้คิวไปสองตัวครับ
เอาหมดเนี่ยอุ้ยบ้านเยอะเลย
เฮ้ยใครขี่สเก็ตบอร์ด ได้ยินไหม
ไหนไหน
ได้ยินไหม
เออ
เฮ้ยเฮ้ย อันตรายอันตราย
เฮ้ยไปกับระเบิดด้วยมีคนตามเราแน่เลยน่าจะมีคนแถวนี้แหละ
เออเสียงสเก็ตบอร์ดอยู่เนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว เจ็บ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  แตก
หนูว่าเกือบแตกเนี่ยไปอยู่ เมื่อกี้บินไปตรงนั้นน่ะ จิบ ตกมาดิ
ฮะ โอเค
โอ้ยโวย
ใช้ไม่เป็น
หาย พ่อมีซองฟองด้วย ต้องการยาอย่างเดียว โหยามีสองกล่องน้อยมาก
เหลือยี่สิบตัวว่ะ
บ่นขอแล้วกัน เฮ้ยตะเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงสเก็ตเนี่ยมันอยู่ไหนวะ
หนูหนูเนี่ยหนูใช้ไหมเนี่ย
นะ
เห็นไหมเนี่ย
ว่า
ไอ้คนที่พ่อยิงมันตายอ่ะมันมันฆ่าไอ้ตัวสเก็ตบอร์ดได้
ว่าไอ้ตรง airdrop มันต้องมีของ
มีคนด้วย
แต่อย่าเข้าไปดีกว่า เชื่อเรา
ขอไปดูแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพุ่งวามเข้าไป ไป ไปเข้าไปวะ
มันอยู่
โอ้โห
หนึ่ง ตรงนี้ตรงแถวๆตรงนี้ก็มี แม้ว่าก่อนไม่ต้องกลัวหรอก
นี่นะปั๊มยาก่อน ฮะ
เฮ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า
เอาช่างมัน ไปอย่างนี้แหละ
มันไม่ดีเลยอะ เอ็ม เจ็ดเก้า คนหายไปไหนหมด
โอ้ยมันต้องซุ่มอยู่แถวนี้กันนะแด้ เจอสายซุ่มกันทั้งนั้น
บนนั้นนะป่ะ อันนี้ อันนี้นะ บอกมันมัน คนยิงพ่อระวังระวัง ไอ้วอก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอ
มันลัดมันลัดเราตัวนึง
เฮ้ยหลัง
เฮ้ยบนบนนั้นบนนั้นก็มีบนนั้นข้างบนข้างบน โหตอนนี้ยังยัง
โอ้ยเจอแล้ว ไอ้เหี้ยมันไม่เจ็บ
ตรงไหน ก็บิน
มันขึ้นไปยังไงวะไอ้เบม ไม่โดน ปืนชาร์จ เออว่าแล้ว อยู่เนี่ย
โอ้พ่อตรงนี้สิบกว่าคนอะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โดนมันจนได้
อย่างเยอะ โดนลุมนะ
เออข้างล่างเป็นกองเลยไม่รู้กูจะขึ้นไปไงข้างบนเนี่ย มันมาซ้ำ ตายเดี๋ยวเรามาดูน้องบีมเล่นกันครับทุกคน กระเป๋าอย่างเท่โอ้โหข้างล่างบอกแล้วข้างล่างเป็นสิบ บินหนีไหม ไม่ไหวมันหรอก
วิ่งหนีใช่ไหม
เออ
โอเค
โอ้โหสอย โอ้โหโอ้โห
ไม่มีวน โดนโดนคาตานะทั้งหมดเลย ยิงไม่โดนหรอกอ่ะ
เรียบร้อย
ตายแล้วเรียบร้อยถึงที่
แม่งทั้งล่างทั้งบนไม่รู้จะหนีไปไหนครับท่านผู้ชม วันนี้ได้คิวแค่สามตัวก็โอเคแล้วครับครับน้องๆ
ก็เกมจบเป็นได้ที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆเอ่อ ที่รู้ก็เล่นได้สองวันเราคิวไปได้ที่ สามตัว อ่าเราคิวได้สามตัว แตกสามตัวพูดง่ายๆครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมารีวิวคอม กากๆให้ดูหน่อยนะครับน้องๆโอเคครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไป